30 seconds until minions spawn.
โอเคสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กับรายการเอานิ้วเหย่ปลั๊กไฟนะคะ
เย่
โอ้ยแหลกมาก
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม LOL อีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องมามิลีและโยโมจิ <laughs> มึงชื่อโยโมจิใช่ไหม
สวัสดีค่ะโยมาเจเองค่ะ
ตลกอะ
โอ้โห เสียงน่ารักมากบุย แต่ว่าในเกมคุณโยไม่ได้เล่นกับเราด้วยนะครัช
Minions have spawned.
เนื่องจากว่าคอมคุณโยพื้นที่เต็ม
แฮ่ๆวันนี้แบบว่า ล่าเริงนิดนึง หรือเปล่า ไหม <laughs> แต่อยากจะบอกเลยว่า LOL สัปดาห์นี้แพทนี้ทำร้ายเรามาก
โห
แต่ละตัวที่เปิดให้เล่นคือเล่นไม่เป็นสักตัวเลยค่ะ
ไม่โดนใจสักตัวเลย
ใช่ ชอบแพทที่แล้วมากอะ
เออแต่ที่มีแมว
นี่แล้ววันนี้นะ
ผู้ชายอ่ะ
Don't look so grim.
ครัชวันนี้นะจ๊ะ จีฮยอกฮันไป ซื้อสติกเกอร์ติด เขาเรียกว่าอะไรวะ ติด
เดี๋ยวเปลี่ยน
คีย์บอร์ด
ติดคีย์บอร์ดมา อู้แหลกแหลกแหลก
โอ้แหลกว่ะ
จูนหายไปไหนครัช รีบมาหาพี่เดี๋ยวนี้สรุปจูนหรือมีวะ
เดี๋ยว เติมอยู่ขอสับ
มามิกับจูนนี่คนคนเดียวกันนะครัช
โอไป
เอื้อ ว้าว
Don't duck on my account.
ถ้าไม่ได้คิวสักตัวก็ไม่ต้องแปลกใจนะจ๊ะ มีแต่แชมเปี้ยนที่เล่นไม่เป็น อย่า โอแหลกแหลกแหลก อย่า บวกหลายแหลก
By all means,
First blood.
ใครเขา first blood
ไข่
Executed.
เอื้อ อาอีอูเอโอฮู้ฮู้
เอ้า
just
เฮ้ย เราไม่ได้แหลกคนเดียวนี่หว่า
กูเขา
ของจูนก็แหลก นึกว่าคนอื่นพิมพ์
เอ้า
อาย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 า โย้ย
Keep moving on.
เร็วแม่งได้ตามเขาอีกเนี่ย
ยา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 เดี๋ยวเจอพี่ จูนจ๋าเมื่อไหร่จีมา
เฮ้ย มันแหละ นะคะ
อู้ตาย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 
คือ แม่ง
Everybody deserves a second.
ตอนนี้อยู่ป้อม
มาช่วยกันดันป้วมหน่อย
สัตว์
คนเดียวบ่ไหวดอก
ไปก็ตายอ่ะตอนเนี้ยมันค้างมันกระตุก
คอม กาก
There's a chill in
แต่ก็อยากเล่นเกม
เออ ตอนนี้เน็ตกากด้วยแหละ
An enemy has been slain.
ใช่วันนี้เน็ตจิก็กาก
An ally has
Some call it
เออ
been slain.
ตอนนี้
จะปะเต ย
An enemy has been slain.
ถ้าคีบจะขวางทางเดี๋ยวมึงเดี๋ยว
You don't have the heart.
แงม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 
โอ้ยยังอ่ะมันยังไม่ลื่นเลยอ่ะ
เฮ้ยเอื้อตายตายตาย ระวังจูนเอื้อจูน วันหลังรอบหน้าซื้อเลือดมาด้วยก็ดี โอ้ยไม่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  ฉันจะไม่ยืนบวกกับเธอตายตายคักคักตายแล้วโอ้กลับบ้านก่อนเลย เล่นไม่เป็นอ่ะ
มันแหลกอ่ะมันแหลกแบบแหลกอ่ะ
เล่นไม่เป็นแถมแหลกนี่มันก็แย่นะครับ ปกติช่วงแรกๆนะที่เพิ่งเริ่มหัดเล่น LOL เนี่ยคือประมาณว่า จะครบทีมอ่ะ 5 คน
The past is just a ghost.
พอดีอ่ะแต่เดี๋ยวเนี้ย เล่นคนเดียวกับ เล่นกับจูน2 คนอะไรเงี้ยบ่อยๆ เขาหนีไปเล่นฮอนกันหมดเลยอ่ะ
พอกว่าอีก
ไอฮอนนี่ก็เราก็เล่น ได้เราก็เล่นเป็นแต่
Death should be the end.
คอมเราแม่งไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆบวย
ตาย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 
จู นนั่น
An ally has been slain.
I call my name.
โอ้ค้างค้างค้าง โอ้ไอ้ปืนนั่น
อ่ะอู้ถ้าคิดจะมายืนบังนะจ๊ะ
คือเสียงแบบ
Never get tired of dying.
กระตุกแบบกระตุกอะเสียง เกม
เออเฮ้อเฮ้อโยแม่งก็เงียบเลย เอา
Something is rotten here.
แล้วทำไมไม่ใช้ skill 3ก่อนค่อย skill 2ไม่งั้น
An enemy has been slain.
ก็ได้กินไป แล้ว
There's a chill in the air.
โง่แบบโง่คลัช เออ
เที่ยงคืนแล้วบอกเลยเลย
Rise again.
อะไรนะ
I dare.
เที่ยงคืนแล้วบอกด้วย แต่4 ทุ่มมันไม่ใช่ร้านเกาหลีแล้วนี่
แต่4 ทุ่มแล้วให้บอก
ไม่นี่มันบอกว่าเที่ยงคืน
อะไรงงไม่เข้าใจวะ
เที่ยงคืนบอกด้วย
อ๋อ ได้เบย
Death should be the end.
ไอ้หีเหี้ยขี้บังอีกแล้ว นี่บอกเลยถ้าไม่กากไม่ใช่เรานะครับ
Everybody deserves a second shot.
รอบหน้าเอาใหม่ เดินจะไม่ไหว
อุ้ยมานะไม่มีปากดีไว้ก่อน เอื้อตายตายตายคักคักตายคักคัก
An ally has been slain.
กลับบ้าน แปบ
I'll sleep when they're dead.
เฮ้ยลืมกดตัว B เอ้ยลืมติดติ๊กเกอร์ที่ตัว B เอาไว้วาร์ปกลับบ้าน โอเค
ตายยัง
Let's go ตายแล้ว ใช่ไหมอันนี้ตัวจุนใช่ไหม
คือแบบ เออมันค้างแบบ
The past.
ค้างแบบค้างอ่ะ
อุปสรรคของการเล่นเกมนะ Crush นี
An enemy has been slain.
่ จริงๆจีจะไม่แหลกมากอะถ้าจีไม่อัดคลิปจีอัดคลิปมันก็เลยแหลกไม่รู้เป็นไร
You don't have to this.
An enemy has been slain.
Yeah, I've got a cure.
ความ ว่าจะพูดว่าความ
Pure.
You have slain an
ได้
แฮ่แฮ่แฮ่
enemy.
คือเหมือนเล่นคราวที่แล้วจำได้ปะ
เอาตัวเดียวก็ได้วะ เอาตัวเดียวก็ได้วะโด
เล่นคราวที่แล้วแม่งชอบค้างตอนบวกอ่ะ
ก็พอคนเยอะไง
กูร้องไห้
เย
แหม้ก็
ดีนะเนี่ยที่ได้คิวดีใจจุงเบยอ่ะ
Don't look so grim.
คือยังไม่เห็น skill ตัวเองเลยด้วยซ้ำเนี่ย
Some call it magic.
อะไรนะ
ทำอะไรได้ skill ตัวเอง เนี่ย
เฮ้ยชอบ ไปก่อนได้เปรียบ
Go ahead. Scare.
เออ
Killing spree.
The past is just a ghost.
ยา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 เออ โอ้ยติดคีบอีกแก
Don't look so
ไหน
อ่ะ
grim.
เข้าเลยเข้าตายแน่
อือ
เฮ้ย
นึกว่าจะโดนอันติ
It ends.
ตาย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 อู้ยไม่น่าทราบเลยไม่น่าทราบเลย
This is
กลับบ้าน ตูนช่วยบวก เลย
Your team has destroyed a turret.
เราแปด
โอ้ไอ้นั่นเวล10ไปแล้ว
โอ้ my god
อ้าว
There's a chill.
คนสวยสวัสดีครับ นั่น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 ยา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 
ใครน้องปืนอ๋อไม่ใช่
We're gonna need more coffins.
เออ โดนตัน
Keep moving.
อุ้ยเคมาเคมา
Your team has destroyed a turret.
เค มาแล้วเคก็เดินผ่านเราไป โอหมีมา
อ้าวมีเคด้วยเหรอ
เคกับเคโอ
Second shot.
เคกับหมีมา กลัวหมีที่สุดเลย โอ้ยมันมาฆ่ากูถึงในรังเลย
อะไร ได้ ได้
โอ้เกือบไม่รอดแล้วน้องกู
เอ้ยหนีทันเว้ยหนีทัน
นี่พี่อุตส่าห์ช่วยแล้วเนี่ยเอื้อหมี ตายค่ะตายค่ะตายค่ะครูดาวเร็วๆสิสัตว์ครูดาวเร็วๆ
Nothing.
โอ้โหหนีหนี้หนี
อุ ย แม่
คือแบบ
Something.
เย็บเลยอ่ะ
ทำอะไรไม่ได้
เกลียดหมี
ตายยัง
Unstoppable.
อ่ะ damage แรง
ยัง
แถมยังเสือกมีหมี
หูเรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะ โดนใครบ้างเนี่ย
Dominating.
ขอกดใจดู
โอ้โหไอ้นั่นฆ่าหมีได้ง่ายๆในขณะที่ฉันวิ่งหนีหมีป่าลาบ
บ้างอะไรบ้าง
No
อ้าวอ้าว
Godlike.
Trick shot.
นี่เขาเรียกว่าลาดคลิป
Trick is not to get shot.
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว ก็จะบวกกดเพิ่มจะกดบวก skill ตัวเองอ่ะยังทำไม่ได้
กรรม
Just another corpse.
มัน
เพพี่มาแล้ว
Some call it magic. I call it good aim.
go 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 go
Legendary.
นายจะเล่นเก่งไปแล้วนะน้อย ไอคิวอยู่คนเดียวเลย
ไปเล่นคนเดียวเลย เวลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบนั้นพอไม่ทีเดียวกับเขาละ
This is
โอ้โดนโดน
เฮ้ย แม่งเอ้ยเฟล
Everybody deserves a second chance.
Legendary.
Double kill.
โอ้โหลาด
Go ahead.
ลาดอ่ะ เราก็รู้หรอกนะว่าเราเกือบตายเพราะป้อม
An enemy has been slain.
แต่นายไม่เอามันเราก็เอามันได้เว้ยจริงๆโห โหนายลาดต่อ หน้าต่อตา
You don't have
เสียใจว่ะ โอ้หมีมาหมีมาจูนหมีมา
Rise again.
ตัวเองอยู่ไหนไม่รู้แล้วเนี่ย
An enemy has been slain.
ปาบ
I'll sleep when they're dead.
ไม่ต้องมายุ่งกลับบ้านดีกว่า
งั้นเดี๋ยวกลับฐานกันเด้อเดี๋ยวมา
Death should be the end.
พี่มาแววมาเป็นปึกปึก ใจพี่คึกไม่นึกหวัดหวั่น
Don't duck on my
An enemy has been slain.
อันยองอีเซรามูน
Legendary.
มิสมิสเตอร์
Dead.
มิสมิสเตอร์
Killing spree.
ก็คิวกันไปตามสบายครัชตามสบาย
Something
เอื้อ
rotten here.
โง่ เขาเรียกโง่ นี่โดนเต็มเต็มโดนเต็มเต็ม
Don't look so good. I'll sleep when they're dead.
Legendary.
This is my blessing.
เอื้อ
Scary.
อือว้าวว้าวว้าวอยู่ข้างหน้า
Legendary.
อู้ยลาดอีกแล้ว ต่อหน้าต่อตา แม่ง ไม่ต้องอยู่ตรงนี้เลย
Don't look so
จะไปบนก็ไป ไปกลางก็ไป ไปล่างก็ไปนะคะพี่
Rampage. Double kill.
By all means, stand and fight.
Peace. Death
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
Legendary.
แม่งพ่องเป็นนักล่าเหรอ
Keep moving on.
แจกแม่งเลยโดเว้ย
Everybody deserves a second shot.
Legendary.
ใจร้าย
The past is just a ghost.
ให้เกียรติคีปมากแค่ไหนล่ะ
You don't have the heart for this.
บ้านไปเอามานะกัน
Dominating.
Some call it magic.
โอ้เล่นอันตีอย่างนี้เลยเหรอ มันก็แย่ดิ
Yeah, I've got a cure for that. Trick shot.
Godlike.
จ้าเพราะคนเก่งเล่นคนเดียวเลยไหม
Your team has destroyed a turret.
Bullseyes.
อุ้ย
Some call it magic. I call it
ว้าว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 
nothing
เออ
death.
อ้าวติดคลิป เวลเป้าให้ทาย
Tough talk from my friend.
You have slain an enemy.
Don't look so real.
Legendary. Double kill.
ขอมานาหน่อย อีปืนวิ่งมาและ ฉันคงจะไม่ไหว เออสเก็ตติงสเก็ตติงกลับบ้านเลย
The past is just a
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะปืนเอาป่ะเราไม่มีมานะอย่ายุ่งกับเราเลย <laughs> วู้วู้วู้ บาย <laughs>